สวัสดีครับผมนายสมชาย นนคัตนะครับ ห้องสทท211 สาขาเทคโนโลยีธุรกิจ ดิจิทัลนะครับ วันนี้จะมาแนะนำ สาขานะครับ ของผมนะครับที่เรียนอยู่ ว่ามีการเรียนการสอนยังไง เพื่อแบบ ให้น้องๆที่จะเข้า มาสาขา เทคโนโลยี ธุรกิจดิจิทัลนะครับ ที่เข้ามาใหม่ ได้รู้คร่าวๆเนิ่นๆนะครับ ครับเรามาชมกันเลยครับ นี่จะเป็นห้องคอมนะครับ ที่ไว้สำหรับเรียน วิชาสายนี้ครับ นี่คือห้องคอม1ครับ แต่ตอนนี้ล็อกอยู่ครับ เพราะว่ามันเป็นเวลาเลิกเรียนแล้ว นี่ก็จะเป็นตารางสำหรับรายวิชาต่างๆ ของอาจารย์ที่มาสอนนี่ก็คือห้องคอม2ครับ ครับผมนี่ก็จะเป็นป้ายไวนิลสำหรับ สื่อสร้างสรรค์นะครับ เรียนจากเกมเขียนโปรแกรมนะครับ สร้างสรรค์ www. นี่คือ Facebook วิไลครับ ติดตามได้เลยครับ นี่ก็จะเป็น ใบรับสมัคร แบบเกมแนวบูบ้า ROV ครับ รับสมัครทีมละ6คน ถ้าน้องๆสนใจก็ สแกน QR Code ได้เลยครับ สาขาเรามี แอดมินคอย รับสมัครครับ นี่จะเป็นสาขาแล้วครับสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ แต่ก่อนมันเป็นสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ เทคโนโลยีดิจิทัล เนี่ยเป็นแบบนี้ครับ นี่ก็จะเป็นห้องคอม นี่ห้องเป็นปฏิบัติการสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศครับห้องนี้เลย1204ครับ เอาไปดูห้องถัดไปกันเลยครับ นี่เป็นสื่อต่างๆที่ติดอยู่ด้านหน้าห้องนะครับ นี่จะเป็นคอม4ครับไว้สำหรับเรียนเพื่อรองรับนักศึกษานะครับ เหมือนเดิมครับ นี่ก็จะเป็น แบบแปลงต่างๆ รูปแบบการเชื่อมต่อของคอมพิวเตอร์ครับ นี่ครับเรามาดูห้องคอม5ครับ นี่คือห้อง1207ครับ ห้องคอม5เป็นห้องคอมสุดท้าย ที่ไว้เรียนสำหรับคอมพิวเตอร์ ครับผม เราก็จะ ลงไปข้างล่าง ครับ สำหรับ สาขา เทคโนโลยี ธุรกิจดิจิทัลเราก็มีเท่านี้ครับ คือ ถ้าน้องๆ อยากเข้าสาขา สามารถติดต่อได้ที่ห้องวิชาการครับ ทั้งปวส และปวช รับไปจำกัดครับ ครับผมครับ ที่รับชมขอบคุณครับ